ดูไหม
มีแต่แตนต่อ โอ้ อืม
ยังไงล่ะ พี่น้องบางคนบอกเฮ้ยชาตรีอะ
เพียบเลย
หลอกพี่ชาตรีให้แม่งเดินทุกต้นดีกว่า
ติดเพียบเลย
จะได้ขยับขี้ขุยออกให้ด้วยนุช <laughs> โอ้โหงดงามมากๆเลยนะครับกับสวนลำไยพี่ตรีนะครับที่บ้านนาสนานนะครับกับน้องกะทินะครับฝั่งขวานี่เราเอามาอัปเดตไปแล้วนะครับก็คือฝั่งที่ทำสารไปด้วยสูตรของเราแล้วก็ติดเม็ดดกไปแล้วแล้วก็เป็นระยะของการสร้างเปลือกแล้วนะครับส่วนฝั่งซ้ายนะครับก็เคยมาอัปเดตตอนที่ดอกกำลังจะออกนะครับณปัจจุบันนี้ดอกกำลังจะโรยเดี๋ยวเรามาเช็คการติดว่าเป็นยังไงแต่เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะพาขับรถขี่ไปดูก่อนนะครับว่าของพี่เขา บรรยากาศเป็นยังไงบ้างไปกันครับ เราจะขี่รถไปดูกันนะครับเพราะแปลงของพี่เขาค่อนข้างที่จะเป็นประมาณสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับค่อนข้างยาว
เดินมาไม่ได้เหรอ
แดดมาแล้วครับ ถ้ามากับพี่เขาว่าพี่คงพาเดินอ่ะแต่บังเอิญเรามาเองนุ้น <laughs> เหมือนน้องออฟเมื่อวานนะครับน้องออฟพาเดินตอนแดดตอนเที่ยงฮะพาเดินเล่นโอ้รอบสวนดีจังเลย นี่ก็เราเห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนี่น่าจะแบบ นี่มันบานยาวนานมากเลยเนี่ยนุช
จ้ะ โอ้โห แล้วตอนดอกสีขาวอะเราเคยผ่านมาเห็นเลยอื้อหือสวยมาก
ใช่ เนี่ย น่าไปเขย่าจริง เฮ้ยแต่มองเห็นเป็นลูกเขียวๆแล้วนะ
จ้ะ
เหมือนติดดกอยู่นะ
ปิดแล้วนึกว่าดก
ล่องน้ำซะด้วยข้ามยังไงวะน่ะ นะครับก็ถึงประมาณนี้ครับสุดนู่นนะฮะ
ใครทักเราใครทักเรา
ใครเรียกนุชเขาเรียกนุชแล้ว
ไอ้หนูว่าไงอะลูก
มีช่องเดินไหม
ไม่มีจ้ะเป็นขู่คอ
นี่ครับสุด สุดเส้นทางอยู่ตรงนี้นะฮะ หลังจากที่เราขี่วนไปดูนะครับเราก็ลองเลี้ยวเข้ามาแล้วลองมาเขย่าช่อเล่นกันดูฮะ โอ้โหนุช
เป็นไงจ๊ะ
จริงๆแล้วขี้ขุยมันก็บังตาเราเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่แต่ที่ให้เห็นคือมันช่อสะอาดมากนะปกติแล้วขี้ขุยเยอะขนาดนี้มันจะต้องมีช่อดำแล้วแหละ
อ๋อ จ้ะ
ใช่ลองเขย่ามือหวานไปหมดแล้วเนี่ย
ปึ๊บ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 เป็นไง
นี่ฮะยิบเลย
โอ้โห
อ่าอันนี้ดูเดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างเขาบอกว่าต้นเดียวหรือเปล่าเขย่าต้นเดียววะแต่ทีเนี้ยมันก็มี
อ๋อต้นนี้เล็ก ต้นนี้เป็นต้นน้อยๆคล้ายๆเป็น
ต้องต้องบอกว่ามัน มันออกหมดทั้งต้นอ่ะ
คล้ายๆเป็นกิ่งมันด้วยนะเนี่ยเนาะ
ใช่ มันจะต้องมีดก
ไปดูต้นดีๆสิต้นใหญ่ๆฮะ
สันนิษฐานว่าจะต้องมีดกบ้างไม่ดกบ้างแน่
อ่ะ
เพราะว่ากิ่งมันเยอะมันออกมาเต็มที่ของมันอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เห็นไหมช่อนี้ก็กระบางหน่อยเห็นปะใช่แต่ก็ไม่ได้บางนะ
โอ้ยแต่ก็ดก
ก็มีอยู่แต่ถามว่า
แต่ก็เยอะ
สัดส่วนของช่อมันมีผลกับการติดถ้ามันออกคล้ายๆกึ่งสะเดาอ่ะ
จ้ะ
อันนี้ก็จะมาเคลียร์เคลียร์ให้รู้ว่าบางทีการออกสะเดาจะติดไม่ติดไง
จ้ะ
ใช่
ต้นเขาฝากอยู่กับ
ครับบางคนกังวลไงเพราะว่าบอกเขาบอกกันว่าเฮ้ยถ้าเป็นดอกสะเดาอะมันไม่ค่อยติดลูกหรอกแปลงเนี่ยสะเดาเลยนะนุช
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูต้น อืม
เราเคยมาถ่ายอัปเดตไปแล้วเป็นสะเดาเลย
นี่ไงถ้าถ้าถ้าแบบเขย่าแล้วแบบเมื่อกี้ก็พอเป็นลูกมาก็เป็นประมาณเนี้ย
ใช่ อันนี้ดูแขนงไหมเดินผ่านตรงไหนเขย่าไปหมดเลยไหม อ่ะ
จะเขย่าแขนงทำไมเรา
ดู
จะเขย่าต้นดีๆสิเอาเหรอ
เขย่าให้ดูไงว่ามันดกไม่ดกก็เนี่ยฮะ
เออก็โด่งอยู่แล้วนี่ดูดิ
ใช่อ่ะเดินมาดู
ตุ่มๆยังเหลือเยอะ
ผึ้งจะต่อยเราไหมอ่ะ
อ้าว ผึ้งเต็มเลย
มันออกเต็มร้อยเลยนะร้อยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งนุช
จ้ะ ร้อยห้าสิบเมื่อวานพี่ เมื่อวานแฟนพี่ใหม่บอกพี่นาบอกออกร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้เรามาดูดอกสะเดานะครับว่า
แปลงนี้ร้อยห้าสิบ
ถ้าออกสะเดาแบบนี้เรารู้สึกพอใจไหมกับการติดแบบนี้นะครับใช่
จ้ะ อ่า ปึ๊บปึ๊บ
นี่ฮะ
อืม
ก็จะมีบางบ้างดกบ้างสลับกันไปมันบางกิ่งเพราะมันเยอะอ่ะ
ติดอยู่นะ เออ จ้ะ
อันนี้ดกเห็นไหม
ของมันเยอะ
ใช่ลองลองเขย่าตรงนี้นะ
จ้ะ เอา
ดูดิฮะก็มีแต่ลูกอะเห็นไหมนะฮะ
ดู ดูไก่อึ๊บ
ใช่
ดึงลงมา โอ้ยหลายเม็ดเลย
ผึ้งมาแล้วผึ้งมาแล้ว
เดี๋ยวถ้าขึ้นลูกนะคะ
ผึ้งมาแล้ว ผึ้งต่อยเป็นอย่างนี้แล้ว <laughs> ผึ้งต่อย ทีนี้ครับเราจะมาเคลียร์ทัศนคติหรือเคลียร์ ให้พี่น้องเข้าใจว่าจริงๆแล้วลำไยอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องยาวเจ็ดแปดสิบเมตรนะ มันประมาณสี่สิบเมตรสามสิบเมตร ถ้าเกิดเราเลือกไม่ได้ก่อนเนาะโอเค
ติดหมายถึงติด
อ่าพื้นที่ติดนะสมมติออกมาแบบเนี้ยแล้วมีช่อบางช่อยาวช่อบางช่อสั้นหรือบางแปลงเจอจังหวะไม่ดีกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงเยอะๆแล้วมันติดไม่ดกจริงๆเหลือประมาณสามสิบเมตรสี่สิบเมตรอ่ะก็ไม่ต้องซีเรียสไปจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเราไม่สามารถทำให้กิ่งทั้งต้นมันมันพร้อมกันได้ถ้าเราไม่ได้คัดกิ่งมานะเนี่ยอันเนี้ยอย่างช่อเนี้ย นั่นนั่นจะประมาณสี่สิบ
สี่สิบสี่โน้นนับแล้ว
อ่าสี่สิบสี่เมตร
สี่สิบสี่เมตร
อ่าเนี่ย
เนี่ย
ถามว่าถ้าสี่สิบสี่เมตรก็ลงลงได้เลยนะ
จ้ะ
ตะกร้าแบบเนี้ยอันเนี้ยประมาณสามสิบ
ถ้าถ้าเท่าเหรียญสิบเนี่ยประมาณโลหนึ่ง
ใช่อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยห้าสิบ
ถ้าเราบำรุงดีๆนะ
อ่าบางคนบอกเฮ้ยช่อไม่ต้องยาวไม่สอแค่คืบเดียวแต่อัตราส่วนมันมันติดไงครับแบบเนี้ยให้เห็น
เออ จ้ะ ได้ได้โลหนึ่งไหมสี่สิบเมตรเนี่ย
สี่สิบเมตรเกือบอยู่นะแปดเก้าขีดเพราะเมื่อวานน้องอาร์ตชั่งไปยี่สิบแปดเมตรอะ
นะ ถ้าทำ จ้ะ
ครึ่งโล
แต่เราต้องทำให้ได้ไซส์เนาะ
ใช่มันอยู่ที่ขนาดครับ
อ่า
ใช่เนี่ยก็เลยเปรียบเทียบว่าถ้าเราออกมาเป็นแบบแบบแบบนี้แล้วอะแล้วมันจะมีออกเต็มร้อยแต่มันจะติดแค่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ต้องกังวลใจไป
จ้ะ
เพราะสูตรเรามันสามารถลงได้ทุกเม็ด
ทุกเม็ดดูดีความเสมอเหรอ
ใช่ ได้ครับใช่
ลูกเสมอเบอร์เดียวจริงๆเลย
อันนี้แต่งช่อแล้วเนี่ย
จ้ะ สวย
อันนี้ร้อยแต่งช่อไปแล้วนุช
จ้ะแต่งแล้วจ้ะ
ใช่แต่งแล้วเนี่ย
นี่ไง แต่งไปแล้ว
แล้วเรามาเขย่าดูที่เป็นดอกสะเดานะเนี่ยอ่ะเขย่าดูต่อฝั่งนี้ต่อแหมมามา ไปฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ก่อนสร้างเปลือกอะไร
อ่ะไปกันมาอ่ะอ่ะสร้างเปลือกอะไร
สร้างเปลือกนะครับ สร้างเปลือกระยะนี้ก็จะเป็น
นี่เขาตัดปลายนะอันนี้เขาตัดปลาย
ใช่ครับ สร้างเปลือกก็จะเป็นตัวสิบห้าเสมอโบโลแคล แล้วก็แมกนีเซียแล้วก็ท็อปเอ็นนะครับแต่ที่ขาดไม่ได้คือเกรดวอลนะครับ
จ้ะ
ทุกรอบนะครับสูตรนี้ใช้ไปได้เลยครับตอนระยะสร้างเปลือก ท่านอยากได้ตังค์เยอะอ่ะ ท่านอยากได้น้ำหนักดีอ่ะ ท่านอยากให้เขาเก็บดีๆลูกร่วงน้อยๆอ่ะ
อยากจะฟินวันเก็บ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้นทางมันต้องเป็นแบบนี้ก่อน
จ้ะ
กระดุมเม็ดต้นๆต้องเป็นแบบนี้ก่อนแล้วจะต้องบำรุงให้ถูกขั้นตอนก่อน สี่เสาหลักยังเน้นเสมอคือหนึ่งปุ๋ยทางใบเราบอกไปแล้ว ฆ่าแมลงเชื้อราเนี่ยเราปรึกษากันคนที่เป็นลูกค้าในกลุ่มทีมกิฟฟารีนทั้งหมดจะได้เปรียบคืออะไรนุช ฆ่าแมลงเชื้อรา
จ้ะ
ท่านจะได้รู้ปุ๋ยทางดินท่านจะได้รู้
สำคัญเลย
สี่เสาหลัก กิฟฟารีนได้มาแล้วหนึ่งแต่อีกสามเสาหลักเราจะบอกท่านเมื่อท่านเป็นลูกค้าในทีมงานเราทั้งหมด ทีมงานชาตรีทั้งหมดไม่ว่าจะสมัครต่อใครอยู่สายงานใครท่านจะได้เรียนรู้ไอ้สามข้อนี้ทั้งหมดไปด้วยกัน
จ้ะ
และเราจะร่ำรวยไปด้วยกัน นะฮะอันนี้คือการสร้างเปลือกนะฮะ
แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนทุกปีเนาะ
ใช่ นี่ฮะ
ตามสภาพอากาศ
หน้าที่ของเราคือสร้างความสำเร็จให้ท่าน
จ้ะ
หน้าที่ของทุกท่านคือฉีดยาให้มันทั่ว
จ้ะ
<laughs> แบ่งหน้าที่กัน นี่ครับก็ มาดกอยู่นะฮะอ่าดกอยู่เพราะฉะนั้นผมก็จะเปรียบเทียบไงว่า มันออกเต็มร้อยอย่างเงี้ยบางทีมันก็ต้องมีกิ่งที่มันไม่ดกบ้างดกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่ไงนี่ไงกิ่งนี้ไงกิ่งนี้โอ้แต่กระดกนี่
ใช่
มองเหมือนว่ามันจะไม่มีลูกนะคะ
ใช่ครับ
แต่มันมีลูกอยู่
อย่างเนี้ยอย่างอย่างในต้นเดียวกันอย่างเงี้ยช่อยาวเป็นศอกอย่างเงี้ยเรามาเขย่าดูเท่าไหร่ เนี่ยโอ้โหมันก็ <laughs> นุชเนี่ยอ่ะอันนี้ออกออกสะเดาเลยเนี่ยเอา ใช่แปลงนี้ถือว่าออกสะเดานะ
สูตรผ่าดอก ที่ดีมันก็ทำให้เราอุ่นใจเนาะ
ครับ เพราะว่าใบอ่อนมันมีแค่อันสองอันเองอะ
ไม่ว่าสภาพอากาศแบบไหน เราเตรียม
ครับ
เตรียมผ่าดอกรอเลย
นี่ดูเขย่านะ เนี่ยเห็นน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ยคือลูกนะ
จ้ะ
ใช่ บางคนมองไกลๆโหขี้ขุยเพียบขนาดนี้ไม่ติดลูกหรอกลองมาเขย่าดิ นะเขย่าทั้งต้นไหมไม่มีอะไรกวนหรอกเนาะลองเขย่าดูไหม
มีแต่แตนต่อ โอ้ อืม
ยังไงล่ะ พี่น้องบางคนบอกเฮ้ยชาตรีอะ
เพียบเลย
หลอกพี่ชาตรีให้มันเดินทุกต้นดีกว่า
ติดเพียบเลย
จะได้เขย่าขี้ขุยออกให้ด้วยนุช
ดกค่ะดก
ฝั่งในก็เยอะนะฝั่งในก็เป็นหน้าถ้าข้างนอกเป็นอย่างนี้ข้างในก็เป็นอย่างนี้หมดแหละ
จ้ะ จ้ะ
ใช่เพราะว่าดูทรงแล้วก็น่าจะดกแต่ต้องมีแต่ต้องมีต้นที่ไม่ดก
จ้ะ
เพราะมันออกเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะต้องมีต้นเล็กต้นใหญ่
ต้องบางช่อบ้าง จ้ะ
ใช่จะให้ดกทุกต้นเลยไม่ได้หรอก
จ้ะ
ครับเพราะว่ามันออกมาร้อยแล้วอ่ะ
เออ
ใช่เดี๋ยวถ้ามันติดดกหมดนี่ต้นตายเลย <laughs> เนี่ยสวยงาม ไม่ต้องสืบไปชุดหลังนะ
ฮะนี่เหรอชุดหลัง
นู่นนะข้างในนู่นเพียบเลย
มายังไงเนี่ย
ครับ
อ๋อเขาอยู่ใน ฉีกออกมาจาก <laughs> อยู่ในคลอง
มันฉีกออกมาจากราก
อ่ะ
เราจะเดินไปดูไหมอีกหน่อยไหม
ฮะ
หน่อยหนึ่งปะ
ไม่ไปแล้ว
ฮะ
ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วโอเคไปไป
มันก็เหมือนกันเนี่ย
นุชบอกไม่ไปแล้วนะฮะ
หิวข้าวแล้ว
ใช่ปะ
จ้ะ
โอเคนะครับขอบคุณนะครับ คือภรรยาผมหิวข้าวแล้วนะฮะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม
งอแงเหรอ
ช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวสวนไหนต่อก็ฝากคอยติดตามกันไว้วันนี้เรามาเขย่าดอกกันสองแปลงรวดเลย นะครับอันนี้เป็นแปลงที่สองของวันนี้แล้วนะครับมาเขย่าดอกกันดู ก็จะเคลียร์ให้ได้เห็นว่า ดอกออกขนาดไหนถ้าใช้สูตรผ่าดอกของเราก็ยังติดหนึบอยู่ นะครับไม่ต้องกังวลใจไปใครกังวลรีบทักมาเลยใครไม่เคยใช้รีบทักมาเลยเรารอท่านอยู่ไปก่อนครับ
รีบนั่นน่ะ